หลังจากที่เชลซีเนี่ยมีข่าวว่าต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่มาร่วมทีมนะครับเพื่อที่จะเข้ามาแย่งมือหนึ่งกับโรเบิร์ตซานเชส และในที่สุดครับทีมสิงห์บลูก็ปิดดีลคว้าตัวฟิลิปโยเกนเซนผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กวัย 22 ปีจากบีเอลมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยค่าตัว 20.7 ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญากันทั้งหมด 6 ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ฤดูกาล ด้วยทักษะการเซฟที่ไม่ธรรมดานะครับแถมลีลาการใช้เท้าก็ถือว่าตอบโจทย์กับบอร์ดบริหารวันนี้นะครับช่องปาล์ม3บาท5บาทจึงจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้ท้าชิงครับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ของเชลซีนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวของฟิลิปยอร์เกนเซนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับ สำหรับฟิลิปยอร์เกนเซนนะครับเกิดวันที่ 16 เมษายนปี 2002 ครับในเมืองลอมมาประเทศสวีเดนในวัยเด็กของยอร์เกนเซนเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับคุณพ่อชาวเดนมาร์กและคุณแม่ชาวสวีเดนนะครับทำให้เขาเติบโตขึ้นมาด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลายพร้อมกับน้องชายของเขาครับเซบาสเตียนยอร์เกนเซนที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลเช่นเดียวกันครับ ยอร์เกนเซนหลงรักฟุตบอลตั้งแต่ยังเด็กครับเขาเริ่มเล่นให้กับ GIF ไนกี้ลอมมาสโมสรในบ้านเกิดของเขาฝีมือการเซฟของยอร์เกนเซนเนี่ยได้แสดงออกให้เห็นตั้งแต่ยังเด็กนะครับจนกระทั่งในวัย 15 ปีเนี่ยเขาก็ได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของเรือดำน้ำสีเหลืองอย่างบียาร์เรอัล เขาพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆครับขณะที่เล่นอยู่ที่นั่นเนี่ยเจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับชุดเยาวชนบียาร์เรอัลอยู่ราวๆ 3 ปีก่อนนะครับก่อนที่จะถูกดันขึ้นชุดใหญ่และลงเดบิวต์ให้กับบียาร์เรอัลชุด B ในเดือนตุลาคมปี 2020 ฝีมือของโยเกนเซ่นเนี่ยถือว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับและไม่ธรรมดาจริงๆครับเพราะตัวเขาเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติสวีเดนในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีและ 17 ปี ก่อนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนไปรับใช้ทีมชาติเดนมาร์ก และก็ได้รับโอกาสลงเล่นในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ซึ่งกับบียาร์เรอัลเนี่ยเขาลงเล่นให้กับชุด B นะครับอย่างต่อเนื่อง จนได้ลงเดบิวต์กับบียาร์เรอัลชุดใหญ่นะครับหรือว่าชุดหลักในปี 2021 จากคนที่ให้โอกาสเขาอย่างอูนาเอเมรี่กุนซือของบียาร์เรอัลในเวลานั้นที่ได้เปลี่ยนตัวเขาลงมานาที 58 ในเกมที่บียาร์เรอัลครับเอาชนะแอตเลติโกซากูเลโนไป 7-1 ในฟุตบอลถ้วยโคปาเดเร ยอร์เกนเซ่นเนี่ยสลับเล่นให้กับทั้งทีม B แล้วก็ทีมชุดหลักของบียาร์เรอัลครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับชุดหลักอยู่บ้างแต่ก็เป็นจำนวนเพียงแค่ 2-3 นัด ซึ่งก็ยังไม่เยอะเท่าที่ควรครับ แต่เมื่อฤดูกาล 2023-2024 ได้เริ่มต้นขึ้น ผลของการโชว์ฟอร์มเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อได้รับโอกาสเนี่ยทำให้ยอร์เกนเซ่นขึ้นเป็นมือหนึ่งในฤดูกาลนี้ในศึกลาลิก้าสเปนโดยลงเฝ้าเสาไปถึง 36 นัดในลีกครับถึงแม้จะเสียไปถึง 65 ประตูและเก็บได้เพียงแค่ 6 คลีนชีต แต่ถ้าไม่ได้เขาแล้วเนี่ยบียาร์เรอัลอาจจะเสียประตูมากกว่านี้หลายลูกครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยออกแรงเซฟไปถึง 143 ครั้งเลยทีเดียว จุดเด่นของยอร์เกนเซ่นครับคือการตัดบอลได้ดี ทั้งลูกครอสจากด้านข้าง รวมถึงการออกมาตัดบอลสวนกลับจากฝั่งตรงข้าม แถมการใช้เท้าเนี่ยก็ยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ยอร์เกนเซ่นเนี่ยถูกจับตามองจากทีมใหญ่ในยุโรปมามากมาย แต่หลังจากมีข่าวไม่นานครับ เจ้าตัวก็ได้ต่อสัญญาจนถึงปี 2029 หลังจากจบฤดูกาลทันทีกับบียาร์เรอัล และดูเหมือนว่าจะไม่ย้ายไปไหนแน่นอนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ จนกระทั่งการเข้ามาของเชลซี เชลซีหลังจบฤดูกาล 2023-2024 ครับ ได้มีการแยกทางกับโปเชตติโน อดีตกุนซือของพวกเขา และก็ได้แต่งตั้งเอนโซ มาเรสกาจากเลสเตอร์ซิตี้ในการคุมทีมแทน มาเรสกาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นบอลที่ยึดหลักปรัชญาของเขาอย่างเหนียวแน่น นั่นก็คือการบิวอัพเกมตั้งแต่หน้าปากประตูตัวเอง การมีประตูที่ใช้เท้าดีเนี่ยจึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สโมสรต้องการครับ มีรายชื่อของผู้รักษาประตูที่ตรงกับคุณสมบัติที่เกี่ยวกับเชลซีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมตต์เฮอร์มันเซนผู้รักษาประตูจากเลสเตอร์หรือว่าอดีตลูกหม้อเก่าของมาเรสกา ดิโอโกคอสตาของปอร์โต้นะครับ หรือแม้กระทั่งอารอนแรมสเตลผู้รักษาประตูคู่แข่งร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอลและบรรดารายชื่อผู้รักษาประตูเหล่านี้เนี่ยฟิลิป ยอร์เกนเซนก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งชื่อของผู้รักษาประตูหลายคนถูกตัดออกไปเรื่อยๆ อาจจะด้วยเรื่องของอายุค่าตัวในตลาด จนในช่วงสุดท้ายในชื่อของยอร์เกนเซนก็ขึ้นมาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเชลซี การใช้เท้าที่ยอดเยี่ยมและสถิติที่บ่งบอกถึงความไม่ธรรมดาในฝีมือของมือกาวรายนี้ เชลซีจึงไม่รีรอครับ รีบพยายามเร่งเจรจากับฝั่งของนักเตะ ก่อนที่จะตกลงกันได้ในไม่ช้า และการตกลงค่าตัวกับทางบียาร์เรอัลก็เสร็จสิ้นตามมาด้วยค่าตัว 20.7 ล้านปอนด์พร้อมสัญญา 6 ปีกับออปชั่นอีก 1 ปี ซึ่งหลังจากย้ายมาร่วมทัพสิงห์บลูได้ไม่นาน แล้วก็ลงซ้อมเพียงแค่ 1 วันเนี่ยก็ได้ประเดิมสนามกับ